มาอีกแล้วจ้าทุกคนจ๋าพืชผักสวนครัวมาอีกแล้ว นี่นะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าคือเครือของอะไรคะนู่นไปไกลถึงนู่นเลยนะคะ แต่เข็มพรจะให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะคะ นี่คือเครือของฟักทองนะจ้าทุกคน ก็ฟักทองนะคะ ใบอ่อนนะคะ รวมถึงดอกนะคะ ก็สามารถนำไปลวกทานได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเข็มพรจะจับให้ดูนะคะ ดอกของน้องยังไม่ได้บานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นดอกตูมของน้องนะคะ แล้วก็ดอกเล็กๆอยู่ข้างล่างก็มีนะคะ เดี๋ยวต่อไปน้องก็จะเติบโตออกเป็นผลฟักทองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นดอกอ่าเป็นฟักทองจิ๋วนะคะ ฟักทองจิ๋วนะคะ ทุกคนน้องเริ่มแตกออกเป็นฟักทองจิ๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะพาทุกคนนะคะ เดินไปชมทางด้านนู้นก่อนนะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีเป็นดอกนะคะ ดอกกับผลจิ๋วใกล้จะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูช้าๆนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ ต้นนี้นะคะก็จะเห็นดอกเล็ก ฟักทองเล็กนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยน้องก็จะโตเป็นฟักทองที่เป็นผลใหญ่นะคะ นี่เดี๋ยวแพนมาด้านนี้นิดนึง นี่จิ๋วมากเลยนะคะ ทุกคน นี่จิ๋วกว่าเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะคะ ว่าเครือของฟักทองเขาจะไปขึ้นตรงไหนนะคะ เราก็จะทำที่ให้น้องนะคะ ขึ้นไปนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเก็บผลน้องนะคะ ก็จะเก็บง่ายด้วย แล้วก็น้องก็จะไม่ได้โดนดินด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ให้น้องฟักทองอยู่นะคะ น้องฟักทองก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ จนถึงนู่นเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลของฟักทองนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอน้องโตขึ้นนะคะ ดอกที่อยู่ติดกับผลนะคะ ก็จะร่วงนะคะ ก็จะร่วงนะคะ ก็จะเหลือแต่ผลก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เป็นฟักทองให้เราได้เก็บไปประกอบอาหารนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ที่มารับชมฟักทองกับเข็มพรนะคะ ขอบคุณจ้า